โอเคสบายดีมือนี้มีแอปดีๆมาแนะนำคือความจริงค่อยกหาสมัครไปแล้วก็ค่อยก็พุ่งว่ามันจะได้แท้บ่แต่มันก็ได้แท้ค่อยก็เลยแนะนำอยากให้ทุกคนลองลองใส่บิง่งว่ามันจะได้คือกันบ่แต่ที่สำคัญคือการันตีร้อยเปอร์เซนต์ว่าได้ดยที่โบได้ลงทุนอย่างเพียงแต่เขาโหลดแอปตัวนั้นมาแล้วเขามีแอปบีเซลวันแล้วก็ ก็ลินได้เลยแอปตัวนั้นก็คือแอปตัวนี้โซกใสพลัสโอเคจะเป็นแอปที่ของอ่าห่วยลอตเตอรีโศกใสเนาะเป็นคือโศกใสกลุ๊ปของอันตัวนี้เนี่ยคือในแอปตัวนี้จะมีการสำหรับหลายอย่างเลยจะเป็น ค่าน้ำค่าไฟค่าทําแนวยทางและการเติมบัตรแล้วก็ยังมีค่าโศกใสอีกอยู่ในนี้โอเคแล้วก็ทุกครั้งที่เ่าซื้อหรือว่าเขาสำลักสินค้าเขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์คืนได้0.5้ถึงห้อคองยอดซื้อยอดขายหรือยอดสำลักในตอนนั้นค่อยบอเาอย่งางไรในคลิปนี้ ค่อยชีให้เบิ่งเลยประวัติการสร้ของค่อยวว่าค่อยไดแทหรือบอค่อยสิ้เขาไปลายหับตัวนี้คือลายหับที่ค่อยไดมีคนมาสร้างนํำค่อยตัวนี้ค่อยบริเนยนํำนะมีแจข้าเจ้าถามค่อยแล้วค่อยก็บอกข้าเจ้าไปคือข้าเจ้าซื้อมีคนซื้อไงมีคนซื้อเลขน้ำค่อย ซื้อในแอปนี้โดยที่ก็จะใส่รหัสตัวนี้ห้าหกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์สองหกตัวนี้แล้วค่อยก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากเขามันจะได้เนี่ยโอเคงวดเดร์ที่มีคนซื้อนะครัจะได้เปอร์เซ็นต์เลยแบบนี้แล้วก็เดือนนี้เดือนหกที่ก็ออดคลิปเหมือนนี่อยได้หับไปประมาณสามสิบพันละสามสิบพันละ คี่เขาจะจ่ายค่อยเนะเาจะเขาจ่ายเธอนหนึ่งให้เธอนหนึ่งสิบหกพันเธอหนึ่ง 16, 000. 16, 000สิบหกพันสิบหกคนไปนี่แหละสองเทือกเขาจ่ายให้หนึ่งเนี่ยเอาเติมบัตรเทาก็ได้เงินคืนคือกันตัวนี้ okay, เค้กเขาจะเติมบัตรเนะเาะเติมบัตรมันจะมีทุกหลักเลยหลักสองหลักห้าหลักเจ็ดหลักเก้าขึ้นไปเนาะ โอเคเบิงคะแนน,นคือคะแนนคือหวยเ,เขาจะได้คะแนนตัวนี้เนาะขึ้นมานะสมมติว่าสิบพันเขาจะได้หนึ่งพันคะแนนสิบเอ็ดพันเขาจะได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยคือว่าเขาจะได้คืนสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะได้คะแนนสิบสิบสิบเปอร์เซ็นต์คองเงนมูลคา่าสมมติว่าเขาซื้อเลขสิบพันเขาจะได้หนึ่งพันคะแนนเลยโอเคคลิป okay. นี้ก็จะมีสำเนาะแต่ว่า ถ้าว่าผู้ใดสนใจอยากดาวน์โหลดแอปโชใสมาใสแล้วอย่าลืมใส่รหัสผู้แนะนำ5 6า6 6 1 6 6เพียงซัมนี้เจ้าก็สามารถสั่งรายได้จะเป็นการหารายได้อีก2ทางหนึงแล้วโอเคคลิปนี้ก็มีแต่ซัมนี้เนาะขอขอบใจบายบาๆเราเจอกันคลิปใหม่เด้อ